สบายดีค่ะทุกคน สบายดี มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่
แทงน้ำ
แทงน้ำ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่อีกแล้วเนาะไอรินเนาะ
ใช่
วันนี้ไอรินมาทำอะไร น้องไอรินมาทำอะไรลูก วันนี้น้องไอรินมา นี่ พ่อไอรินตัดต้นไม้อยู่ พอดีว่าวันนี้เราจะเอาดินมาถมนะคะ ดินมาถมที่เนาะไอรินเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเขาก็จะเอารถมาขนดินมานะไอรินนะ
จ้ะ
เราจะถมที่นะคะ 10 คันรถเนาะ
ใช่ 10 คันรถ
10 คันรถเลย นู่น ไออุ่นเฮ็ดหยังนี่
สีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีเขียว
เออ ไออุ่นเอาอีกแล้ว ไออุ่นเอาต้นไม้มาอีกแล้ว
สีเขียว สีแดง
บ่กินเด้อลูกเด้อ ไออุ่นน่ะกินตลอดเลยเด้นี่ เห็นใบไม้หยังก็กำลังแบบว่า เอาหยังเข้าปากค่ะ
สี
เข้าเบิดเลยนี่ นี่ก็เอาเข้าปากเบิดนี่ไอริน
บูลลี่
นี่ <laughs> ซื้อข้าวมาพร้อมนี่ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แม่
มีน้ำด้วย
แม่
คะ
ไม่รถหลายสีเลย
รถหลายสี อะไรคือรถหลายสี
เอาก็รถดินอะ
อ๋อ รถดินหลายคัน ไม่ใช่หลายสีลูก คันเดียวหรือเปล่า หรือว่าสองคันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาก็เอามาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะขนดินมาเนาะ
สามคัน
ก็จะถมแต่
แม่ที่หนูเท
<laughs> ตรงที่เราจะปลูกบ้านก่อนนะทุกคน
ปลูกบ้านเหรอ
ใช่
บ้านกองกระดาษนั่นเหรอ
เออ บ้านกองกระดาษ เออ บ้านกองกระดาษ อย่าออกไปลูก อย่าออกไปไออุ่น
เออ ออกไป รอยขาดแล้วนะแม่
มันหักคือไออุ่นอย่าออกไป ออกไป ออกมา ออกมา นู่นนู่นนู่น
เนี่ย มันกิน
ที่กำกินได้นี่ นี่ นี่ เห็นว่านี่ กำในมือนี่
ไออุ่นอันนี้กินได้นะ
กินบ่ได้ กินบ่ได้ ห้ามกิน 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 ดูพ่อฟันหญ้า ฟันต้นไม้อย่างนี้
เหรอ
เห็นเหรอ ฝนตก มันก็เลยขึ้นเร็ว เต็มเลย <laughs> น้องกินก่อน อลินอย่าเอาเข้ามาในสาดไหมลูก มันเปื้อน นี่ มื้อนี้ลมดีขนาด เออ หนูก็ทำเหมือนพ่อ ลมดีดีมื้อนี้ อากาศเย็น โอ้น่ะ พระใหญ่ค่ะ นั่งเบิ่งพระใหญ่ ไออุ่นกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดแก้มเต็มไปหมดเลย อ่ะ ตบมือแปะแปะสิ ตบมือแปะแปะ <laughs> สวัสดีจ้า สบายดีเด้อ สวัสดีจ้า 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 แนวไหนนะ สวัสดีจ้า เออ สวัสดีจ้า โอ้ <laughs> โอ้ ข้าวเหนียวเต็มโตเลย โอ้ย มัมมัมมัม
ไปล้างตัว
กลับบ้านไปล้างตัวเลย ไออุ่นปีนไอริน ขี่หลังไอริน น้องสิใหญ่ขึ้นเอ้ยแล้ว ระวังล้มเด้อนะ
ขยับ
ขยับได้น้องจะล้ม เบิ่งข้าวก็ติดแก้มอยู่ เอ้ยก็ได้ ลิ้นเด่น ไออุ่นเบิ่ง เบิ่งพ่อฟัน เบิ่งพ่อฟันหญ้า ฟันต้นไม้ ตกได้เฮ้ย ตกได้ เอา เอา เอา
เริ่มก้าวแรกครับ
เอา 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 ขี่คอไอรินเลย <laughs> ขี่คอไอรินเลย ดูนะ โอ้ มือพองแล้ว <laughs> เออ ไม่ใส่อันนั้นน่ะ มีถุงมือไหมล่ะ เอาถุงมือมาใส่สิ ตัดได้จักต้นนี่ ฮะ มือพองแล้ว <laughs> พร้ามันนั่นนะ มันเบา มันบ่คมพร้อม โอ้ เออ เออ โอ้ คือเป็นตามันเนาะ โอ้ เป็นตาคืออยู่เนาะเฮ้ย คืออยู่เนาะ โอ้ แตกละ <laughs> ไหนดูดิ พู้นน่ะ
เริ่มก้าวแรกครับ
นี่เหรอ ถมตรงนี้เหรอ ตรงที่คุณวัดเนี่ยเหรอ อุ้ย 10 รถมันก็ รถเล็กหรือรถใหญ่เนี่ย 10 รถก็น่าจะได้เยอะอยู่ไหม อันนั้นไม่ได้ อันนี้ทำเป็นหลังบ้านเหรอตรงเนี้ย มันเล็กไปไหม
4 เมตรอะ ถึงนู่น
ไม่ อันเนี้ยมันเล็ก มันเล็กไปไหมเนี่ย ไม่เล็กเหรอ
กว้าง 5 ยาว 8
อันนี้เราไม่ขยับขึ้นไปอีก
ขึ้นไปทำไมล่ะ
อ้าว มันจะได้ อันนั้นไง จะได้เหลือพื้นที่เยอะ
ข้างๆเขาข้างหลัง ถ้ามันยังไงโถมเพิ่มอีก โถมตามงบก่อน
เออถมตามงบก่อน งบไม่เยอะ เอา10 คันก่อน ดูไอริน นั่งเล่นดินอยู่ รถถมดินมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เข้าไปถมแล้วคันนึง แต่ว่าติดปัญหา ดินมันล่มค่ะทุกคน รถก็จะติดเนาะ นี่ ถมได้คันเดียว เดี๋ยวมองว่าเข้าบ่ได้แล้ว เพราะว่าอันดินมันล่มว่าซั่น ดินมันถล่ม เออ จักสิเอาเข้าทางใด เดี๋ยวพ่อไอรินกำลังไปหาถามกับเจ้านะทุกคน เดี๋ยวที่ตรงนั้นน่าจะบ่ล่มนะทุกคน ก็จะเอิ้นว่าล่มเนาะไอรินเนาะ
ใช่
เออ นี่นี่ มันเป็น โอ้ โอ้ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
มันยุบ
เออ มันยุบ ดินมันยุบลงไป ก็เจ้าก็เลยบ่เอารถเข้ามานะทุกคน นี่ ขนาดแบบเป็นดินทรายนะ ดินเดิมก็ยังยุบ เออ เดี๋ยวพ่อไอรินกำลังไปถามอยู่ว่าจะเอาเข้ามาทางใดได้เนาะ โอ้ เทไปแล้วดินรถนึง
รถคันนั้นยังไม่เท
เออ อีกคันนึงยังไม่เทเลย เมื่อกี้เฮาก็เมือแล้วเนาะ คิดว่ามันสิได้ แต่ว่ามันบ่ได้ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งเนาะว่าสิเข้าทางใดได้แน่นี่ เดี๋ยวพ่ออลินกำลังไปถามกับเจ้าอยู่ สรุปภารกิจมื้อนี้นะคะทุกคน ถมดินบ่สำเร็จเนาะ เนื่องจากว่าทางเข้าที่ดินของก้อยนะทุกคน มันแบบว่าฝนตกแล้วเนาะ น้ำก็มีแบบขังแน่จักหน่อยตอนที่ฝนตก แต่ว่ามันแห้งแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ดินมันนิ่มนะทุกคน มันก็เลยแบบว่ายุบเนาะ ดินมันยุบลงไปก็เลยแบบรถหกล้ออะเข้าไปเทบ่ได้เนาะทุกคน <laughs> เทได้แค่รถเดียว แล้วก็บ่มีทางเข้า มีอีกทางหนึ่งก็คือขอใช้พื้นที่แปลงที่ดินข้างๆ เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ใช้พื้นที่ที่ตรงนั้นเนาะทุกคน ก็เลยแบบว่าบ่ได้เทนั่นเอง <laughs> เพราะว่ามันบ่มีทางเข้าเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยแบบว่า จั่งใดอะ ก็เลยงดไปก่อนเนาะ เอาไว้ให้มันแบบว่าแดดซะก่อนเนาะ แล้วจั่งแบบไปถมดินใหม่ เพราะว่าทางมันก็แบบเป็นดินที่แบบว่านิ่มๆแน่นะเนาะทุกคนเนาะ รถมันหนักก็เลยเข้าบ่ได้เนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดภารกิจถมที่บ่สำเร็จเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามีทางเข้าอีกทางหนึ่ง ทางเลือกหนึ่งก็คือขอเข้าที่ดินที่ติดกันนะทุกคน แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้เนาะ เพิ่นย้านดินเพิ่นยุบคือกัน แต่ว่าดินเขาเจ้าอะ เบิ่งแล้วคือสิบ่ยุบเนาะทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าถมหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นดินลูกรังอะนะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใช้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้มันแห้งแล้วจั่งไปถมใหม่เนาะ ให้มันแบบแดดๆ แล้วเราก็ไปถมใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ น่าจะได้ <laughs> แต่ว่าเทื่อนี้ก็ถมบ่แล้วเนาะทุกคน ได้แค่รถเดียว <laughs> ว่าจะถมจัก 10 คัน แต่ว่าได้แค่คันเดียว เพราะว่าทางมันเข้าบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจั่งถมใหม่ ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหลายๆ เด้อค่ะ